เฟนๆช็อกเลย คู่รักดังประกาศลดสถานะเหลือแค่เพื่อน ใจหายเลิกกันแล้ว เบนซ์ ข้าวขวัญ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในรายการการเดินสายโปรโมทเพลงใหม่ล่าสุดของเขา โดยเปิดใจถึงเรื่องราวส่วนตัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเจเลอร์ กฤติมุข ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นคู่รักกัน ซึ่งในช่วงเวลานี้เบนซ์ ข้าวขวัญได้ประกาศว่าเขาและเจเลอร์ได้ตัดสินใจลดสถานะจากคนรักมาเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น ถึงแม้จะมีการปรับสถานะความสัมพันธ์ แต่เบนซ์ ข้าวขวัญยืนยันว่าทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีในฐานะที่ปรึกษาช่วยเหลือและสนับสนุนกันอยู่เสมอ ซึ่งเขามองว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายในตอนนี้ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ทำให้ความเคารพและความห่วงใยในกันและกันลดน้อยลงเลย เบนซ์ ข้าวขวัญยังกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาและเจเลอร์ต่างก็ให้ความสำคัญกับการรักษาความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง และการให้พื้นที่ส่วนตัวเพื่อเติบโตในเส้นทางของตัวเอง ทั้งสองคนยังคงเคารพซึ่งกันและกัน และยังคงให้การสนับสนุนในเรื่องส่วนตัวและอาชีพ สำหรับแฟนๆ ที่อาจจะรู้สึกสงสัยหรือคาดหวังเกี่ยวกับสถานะของทั้งคู่ เบนซ์ ข้าวขวัญได้ขอให้ทุกคนเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของทั้งสอง และมองว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนที่ดีและที่ปรึกษากันนั้นมีคุณค่าและสำคัญไม่แพ้กัน